สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับวันนี้ผมอาจารย์พอลนะครับผู้อำนวยการศูนย์สมาร์ทกรีนนะครับศูนย์แนะนำการผลิตพืชไร่นะครับก็มาเจอทุกท่านอีกเคยนะครับก็อยากจะทักทาย พี่ๆชาวไร่อ้อยที่ปรารถนาจะเปิดศูนย์เรียนรู้นะครับซึ่งโครงการนี้อยากจะบอกเป็นโครงการนวัตกรรมนะครับโดยเราริเริ่มจากสมาร์ทกรีนนะครับไม่ได้เป็นหน่วยงานของรัฐสนับสนุนแต่เราทำด้วยหัวใจนะครับเป้าหมายคืออะไรนะครับอยากเชิญชวนพี่ๆแบบนี้นะครับหนึ่งก็คือเป้าหมายของสมาร์ทกรีนคืออยากเห็นเกษตรกรหลุดหนี้แบบใช้คำว่ามีตังเหลือคราวนี้ประเด็นการที่เราจะหลุดหนี้ได้ เราต้องมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นถูกต้องไหมครับว่าง่ายมีผลผลิตมากๆแต่มีผลผลิตมากแต่ต้นทุนเราเยอะกำไรน้อยอย่างนี้ก็ยังเรียกไม่หลุดหนี้ การหลุดหนี้ก็คือต้องมีกำไรเยอะ ฉะนั้นปัจจัยในการทำให้เรา ปัจจัยที่เป็นต้นทุนในการทำให้เรากำไรน้อยประกอบด้วยหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็น ยาฆ่าหญ้าเครื่องจักรกลทางการเกษตรการบริหารรวมทั้งปุ๋ยที่เราใช้นะครับก็อยากจะบอกว่าในแนวทางของเราเนี่ย เราส่งเสริม นวัตกรรมนะครับในการเพิ่มผลิตอ้อยเนี่ยเกือบ 20 ปี ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราได้สูตรค่อนข้างแม่นแล้วแต่ยังแม่นไม่พอเพราะมีหลายๆแปลงครับที่เราส่งเสริมไปเนี่ยปรากฏว่าผลผลิตดีกว่าการใช้โดยทั่วไปนะครับ แต่มีบางแปลงที่มัน overshoot เอ๊ะทำไมใส่สูตรคล้ายๆกันเหมือนกันแต่ต่างพื้นที่ผลผลิตแตกต่างแน่นอนครับปัจจัยตัวหนึ่งเลยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือดินในแต่ละที่ไม่เหมือนกันฉะนั้นแนวทางของสมาร์ทกรีนจึงเชิญชวนพี่ๆเนี่ยที่ในคลิปวิดีโอแรกที่ส่งไปเราอยากจะชวนพี่ให้ตรวจดินฟรีนะครับโดยดินการตรวจดินชุดหนึ่งเนี่ยเกือบ 1,500 ฟรีครับแต่เราอยากได้มากกว่านั้นครับคือผมคิดว่า ในการทำครั้งนี้ผมอยากจะให้พี่ทุกท่านชาวไร่อ้อยทุกท่านเนี่ยที่เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ท่านจะได้มีส่วนต่างบางอย่างด้วยผลผลิตดีขึ้นไม่พอได้ผลผลิตดีขึ้นหมายความกำไรเพิ่มขึ้นตรวจดินฟรียังไม่พอนะครับสามารถแนะนำเพื่อนๆเกษตรกรให้มาใช้ผลิตภัณฑ์และได้ส่วนลดพิเศษได้อีกฉะนั้นนี่คือ3ส่วนที่ได้แน่ๆฉะนั้นแนวทางต่อไปคืออะไรครับแนวทางต่อไปก็คือว่าผมอยาก ให้ท่านเนี่ยไปชวนเพื่อนๆที่มีใจในการอยากจะ เป็นผู้ให้ แบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆชาวไร่อ้อยด้วยกันอย่างน้อย10ราย10รายนี้เนี่ย ผมก็จะเตรียมตัวเอานวัตกรรมในการตรวจดินให้นะครับมูลค่า 1,400 เนี่ยให้กับเขาเลย แต่แค่พี่ๆชาวไร่อ้อยไปชวนให้เขามาส่งดินมาตรวจดียังไงฟังผมดีๆนะครับการที่เราจะมีผลผลิตเพิ่มแน่นอนค่าดินสำคัญเขาได้แน่ๆแล้วคือการตรวจดินฟรีผมอยากจะให้พี่เนี่ยที่เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ร่วมกับทีมงานที่ผมที่เคยชวนเชิญไปแล้วนะครับไปชวนเพื่อน มาดูแปลงของพี่ๆแต่ละท่านรับรองว่าการที่ใช้ผมจะขอกำหนดใส่ปุ๋ยนะครับ3สูตรเต็ม คอนเซปต์แบบนี้ทำไมต้องใส่ 3 สูตร เพราะจากที่ผมอยากจะผลักดันมาธรรมชาติมันเปลี่ยนไปแล้ว พอธรรมชาติมันเปลี่ยนไปเกิดอะไรขึ้นครับ พอพี่อยากจะได้เงินเยอะ ได้ผลผลิตเยอะก็ทำไมครับปลูกเยอะจำนวนไร่เยอะ ผมคิดว่าในช่วงนี้เสี่ยงไม่ใช่ทุกที่จะดีทั้งหมด แต่เราก็อยากจะมีเพราะอะไรเราไปคุยกับโรงงานได้เงินมาในการลงทุนนี่นู่นนั่น แต่มันก็ยังเสี่ยงต่อการขาดทุนอยู่ดี เพราะมันไม่ใช่ทุกพื้นที่จะงามทั้งหมด ดีไหมครับ เราทำน้อยๆแต่ได้ผลผลิตเยอะๆ นี่คือแนวทางของสมาร์ทกรีนและมันจะทำให้เราเกิดกำไร เช่นเราเคยทำ300 เราทำเสือสัก 200 หรือ 250 ดีไหม เพื่อบางพื้นที่เราจะได้บริหารได้ ลดต้นทุนนะครับจำนวนไร่ก็ลดลง เราก็บริหารได้ทัน ต้นทุนก็ลดลง แต่ขอให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนี่คือแนวทาง จึงอยากจะให้พี่ๆชาวไร่อ้อยไปชวนเพื่อนนะครับสัก10คนที่นิสัยดีๆแบบพี่นี่แหละ และใครจะได้ประโยชน์บ้างฟังดีๆนะครับ คนได้ประโยชน์คนแรกคือตัวพี่เอง เพราะพี่ต้องตรวจดินอยู่แล้ว เพราะเราจะต้องทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ต้องรู้ว่าค่าดินเป็นยังไง แปลงเราแปลงเดียวมันน้อยไป ถ้าเกิดเราต้องไปตรวจดินหาค่าเฉลี่ย โอ้โหเราทำคนเดียวไม่ไหว เราไปชวนเพื่อนมาทำถ้าแปลงข้างๆพี่แปลงในพื้นที่ของพี่ ตรวจดินด้วย เราจะมีค่าดินที่แตกต่างกัน แน่นอนเรา fix ค่าปุ๋ยไว้ใส่แบบเหมือนกันเราพอเราใส่ปุ๋ยเราเก็บผลผลิตอีก ว่าผลผลิตเป็นยังไง ค่าดินเราตรวจเรา fix ปุ๋ย เราดูผลผลิต เมื่อเราเก็บอะไรแปลงมาเราจะได้ค่าดินที่แตกต่างกันจริงไม่จริงเพราะแล้วก็เห็นผลผลิตที่แตกต่างกัน เราจะได้ค่าดินที่มาเป็นประโยชน์ในการคำนวณปริมาณปุ๋ยที่ใช้ คนแรกที่ได้ประโยชน์คือศูนย์เรียนรู้คือตัวพี่ครับ และเพื่อนๆพี่ก็จะได้ประโยชน์ด้วย และสิ่งต่อมานะครับที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เมื่อพี่มีส่วนต่างที่ทางทีมเซลล์ผมได้ให้ผู้ให้คือผู้ได้รับครับ คนเหล่านั้นเมื่อเขาใช้ยังไงก็ดี พอเขาใช้ดีเขาก็จะบอกต่อคนรอบๆข้างเขาก็บอกต่อ ฉะนั้นการเป็นศูนย์เรียนรู้เราจะไปด้วยนวัตกรรม และทุกท่านก็จะประสบความสำเร็จร่วมกันนะครับ วันนี้เลยอยากชวนพี่ๆทุกท่านนะครับ ร่วมกันแล้วก็พัฒนาแปลงอ้อยของเราให้ไม่ได้ทำแบบเดิมๆ เราทำด้วยนวัตกรรม เราทำด้วยวิธีใหม่เพราะเคมีเนี่ยมันก็ไม่รู้อีกอยู่ดีว่ามันจะเป็นยังไง จริงไม่จริงครับ แต่เราจะพยายามลดการใช้เคมีลงในระดับที่เหมาะสม เพื่อให้ผลผลิตมากที่สุดคือว่ากำไรมากที่สุด ชีวิตเรานะครับ1ปีผ่านไปไวไหมครับ ถ้า 1 ปีของเราได้กำไรเยอะที่สุด นั่นคือแนวทางของสมาร์ทกรีนพี่ๆชาวไร่ชอบไหมครับ ถ้าชอบและเห็นด้วย อย่าลืมนะครับสนับสนุนทีมงานผมด้วยกันนะครับฤดูกาลที่จะมาถึงนี้แล้ว ถ้าท่านเริ่มต้นก่อนและไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ฟังผมดีๆนะครับ อาจจะมีการประกวดในโซนศูนย์เรียนรู้ของพี่ เช่น พี่สุดพี่ชวนมา10 แปลงที่เขาจะมาร่วม พี่จะได้ค่าดิน 10 แปลงนั้น และถ้าในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เกิดว่ามีแปลงไหนที่แบบผลผลิตได้ดีนะครับได้ดี ทางสมาร์ทกรีนอาจจะมีน้ำใจให้เป็นของรางวัลให้ในการแข่งขันกัน แต่ผมไม่อยากเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องจูงใจเรื่องแรก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะถ้าเราเอารางวัลเป็นตัวจูงใจ อยากได้เลือกคนดีเข้ามา เพราะอะไรเราจะได้ค่าดินที่ถูกต้อง เพราะถ้าเกิดเราไปใส่เกินขนาดเอาไปบางคนโอ้อยากได้รางวัลแต่เราไม่ได้ค่าดินที่เหมาะสม ไม่ได้ fix ปริมาณปุ๋ยที่เหมาะสมจริง ๆ เราจะไม่ได้ค่าความแตกต่าง แล้วเราจะเอามาแล้วข้อมูลเหล่านั้นจะไม่เป็นประโยชน์เลย ฉะนั้นผมเชื่อว่าการที่เราทำแบบนี้เป็นครั้งแรกในประเทศไทย จะเป็นการพลิกโฉมนวัตกรรมใหม่ของชาวไร่อ้อย เชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จร่วมกัน พาชาวไร่อ้อยหลุดหนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ